ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องได้ไปเยือน เขาวัดวงพระจันทร์ ลพบุรี ไหว้รอยพระพุทธบาท ขึ้นบันได 3,790 ขั้น นับว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่หลายๆคนอยากไปสักครั้งหนึ่งในชีวิต นั่นก็คือวัดเขาวงพระจันทร์ ซึ่งเรียกว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่ลพบุรี ที่มีจุดเด่นคือบันได 3,790 ขั้น และยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวลพบุรีเลยก็ว่าได้ โดยย่อวัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนดอยเขาที่เป็นประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทแท้ รอยพระบาทที่ 4ซึ่งในหน้าเทศกาลเดือน 3 ของทุกๆปี จะมีประชาชนนั้นเข้ามาหลั่งไหลมานมัสการกันอย่างเนืองแน่น สำหรับใครอยากทดลองแรงศรัทธาก็ลองมาสำรวจเส้นทางแห่งนี้กันเลย เริ่มจากก่อนที่จะเดินขึ้นสู่ยอดเขา ก็จะมีการแวะกราบพระเอาฤกษ์เอาชัยในโบสถ์ให้เรียบร้อยก่อนขึ้นเขา เพราะว่าเขาวงพระจันทร์แห่งนี้มีบันไดขึ้นสู่ยอดเขา ยาวแบบไม่มีที่สิ้นสุด มีจำนวนทั้งหมด 3,790 ขั้น บางคนก็ว่า 3,799 ขั้น แต่ก็ยังมีศาสนาแวะพักอยู่เรื่อยๆ ซึ่งใช้เวลาเดินแบบชิลๆ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ปีนี้ทางวัดเขาวงพระจันทร์ก็ได้มีการร่วมมือกับสำนักงานลพบุรี และอำเภอโคกสำโรง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มีการกำหนดจัดประเพณีขึ้น เขาวงพระจันทร์ภายใต้ชื่องานว่า เทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาท บนยอดเขาวงพระจันทร์ ประจำปี 2562 ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2562 รวม 15 วัน 15 คืน ณ วัดเขาวงพระจันทร์ ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ทางวัดจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อสืบสานวัฒนธรรม เพื่อสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ และได้มีการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้มากราบนมัสการรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาวงพระจันทร์ ตลอดจนเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี สำหรับใครอยากไป แนะนำให้เตรียมหมวกร่มและแว่นตากันแดดให้ดี ซึ่งที่สำคัญควรเตรียมน้ำเปล่าไว้สัก1ขวดไว้ทานระหว่างทาง ตัวระหว่างทางนี้หากน้ำไม่พอก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่าแทบทุกจะศาลานั้นจะมีน้ำแข็งและน้ำขายด้วย และจะมีอีกหนึ่งวัฒนธรรมของการเดินขึ้นเขาวงพระจันทร์ นั่นก็คือถุงซิ่งที่ใช้ตอนขาลงเท่านั้น ถุงซิ่ง คือถุงกระสอบธรรมดา วิธีใช้ก็เพียงแค่เอารองก้น และไถลงมากับราวจับ ที่กลายเป็นสภาพรางซิ่งทันที เมื่อคุณใช้ร่วมกับถุงซิ่ง แต่ใครไม่มั่นใจก็เดินเถอะ จุดนมัสการรอยพระพุทธบาท ถ้าหากมองไปด้านหลัง จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เห็นวัดเขาวงพระจันทร์ที่อยู่ด้านล่างด้วย จากตรงนี้ทำให้รู้สึกถึงศรัทธาอันแรงกล้าของคนสมัยก่อนจริงๆ เพราะเมื่อก่อนนั้นยังไม่มีการทำทาง เดินเป็นขั้นบันไดสะดวกสบายอย่างปัจจุบันนี้แน่นอนซึ่งใครได้ไปเที่ยวเขาวงพระจันทร์ แวะเข้ามาตัวเมืองลพบุรี อย่าลืมมางานสมเด็จพระนารายณ์ ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวแห่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ